เฮ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว จอด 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 โอ้ ยอมเลย ราคาเท่าไหร่นะรถนี้ เอ็งกำอะไรมาอีกแล้ว
กำอะไรพี่ มัน
ไอ้นี่ลงของตลอดเลยอะ
มันทำพี่ตินด้วย มันไม่มีอะไรอยู่ในกำเลย
เอ็งลงของเหรอ
ฮะ
ฮะ เหลา
ฮะ
เอ็งลงของอะไร
ไม่ได้ลงด้วย
ไปแล้วพี่
รถคันใหม่อะ
ไอ้นนท์ขับไป
ขับไปไหน
นู่น ไปนู่น
ฮะ
ไปไหน
ไปนู่น
อ๋อ ไปหาผู้สาว
ไปนู่น
เอ็งชี้วะ เอ็งกำทำไม
ก็มันไม่มีอะไร
คลาย
อ้าว หนึ่ง อ้าว มันก็เป็นแค่ใบไม้ธรรมดา พี่กลัวอะไรใบไม้
เหรอ
สมองไอ้หน้าหน้าหนู
ร้อน ร้อน ร้อน
เออ ไม่ได้ร้อน
ถอยไปอีก ถอยไปอีก ถอย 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 ถอย
ถอย
ถอยอีก
ถอย
เออ ถอยก้าวแล้วก็เดิน ถอยสามก้าวแล้วก็เดินก้าวหนึ่ง ลองทำดูดิ
แล้วพี่ก็ได้คลิป
เออ ก็ได้ ก็ถ่ายคลิปอยู่ไง ก็เอ็งไม่ถ่ายล่ะ เดินก้าวหนึ่ง
นี่ นี่ นี่
เออ เดินก้าวหนึ่ง ถอยสองก้าวดูดิ จะไปถึงรถนั้น ซูเปอร์เกตไปเอา
เอ้า
เดินก้าวหนึ่ง เออ เดินก้าวหนึ่ง ถอยสองก้าว จะถึงซูเปอร์เกตไหม เออ เดินก้าวหนึ่ง เออ ถอยสามก้าว แต่มันจะถึงซูเปอร์เกตไหมเนี่ย
เอาก่อนเถอะ พี่ขับรถเกี่ยว พี่ทำงี้ไหม
ก็ทำงี้แหละ
แต่ต้องถามพี่ชู พี่ชูขับรถเกี่ยว พี่ชูทำงี้
ทำไมมันพูดเก่ง ฮะ ทำไมมันพูดเก่งกว่าเดิมอะ
อยู่พี่ อย่างนี้แหละ สุดจัดเลย
พูดเก่งกว่าเดิมเลยนะ
แต่ถ้าแอลกอฮอล์ไม่เข้าปากเหมือนพระนั่งสมาธิ
อะไรนะ
อันนี้แต่เช้าแล้วไง ก็เลยเป็นมรรคทายก
มานั่นนั่นนะ มานั่นจะฉีดมาเจอมือ
มาดำน้ำ ตุ้มตี ตุ้มซีลูตา
แต่ตื่นเช้ามาปุ๊บยังไม่มีแอลกอฮอล์นี่คือแบบ พี่รู้จักพระเข้าเพลไหม
เมื่อเช้ามันไม่อย่างนี้นะ ไอตอนเจอมันครั้งแรกอะ
อยู่เงี้ย
เจอหน้ารถเอ็กอะ เมื่อเช้าน่ะ เออ
สงบเสงี่ยมอยู่
เออ
น่ารักอ่ะ ยีเปซาไปไหนแล้วหนู
คิดถึงพี่
หนูไปตรงนี้แล้วค่ะ
คิดถึงพี่ไหมเนี่ย
ฮะ
คิดถึงไหม
คิดถึงอยู่พี่
เออ คิดถึงกอดดิ กอดดิ
ผมรู้ว่าพี่ซื้ออะไรมา
โอ้ เบียร์แน่ เบียร์งอยเอง งอยเบียร์เอง บริงอยเด้
เดี๋ยวคว่ำ อยากกินเหล้าขาว
ระวังนะ ดูมือแกอะ
ทำไม อ้าว มึงกำมือทำไม
มีอะไรเนี่ย มันมีอะไร
อีกฝั่งนึงตก อีกฝั่งนึงอะ
เสือดำปิด
ดูอะ ขนาด
ยีเปซ่าไปไหนแล้วหนู ยีเปซ่าเนอะเหรอ
เออพี่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปดูรถ
ดูอะไรรถอะไร
รถคันนี้แหละ
ไปไรมันรถมันไปไร เอาไปดูเดินไปดู อันนั้นรถใครนั่น ฮะ
ผมก็ยังไม่รู้
ไอ้วัยรุ่นขี่รถดิฟตรงนี้ให้ดูหน่อยดิ
ทีบแม่ง
เนี่ยวัยรุ่น เอ้ย เออตรงเนี้ยเออรถเองอ่ะ ลองดูดิเฮ้ยมันจะไป เฮ้ยเอาเลยเออเออเฮ้ยชู ได้คลิปดิ แล้ว ให้ลองดูหน่อยดิวัยรุ่นอู้รถแรง จ้า เออสติ๊กเกอร์อะไรนี่ตรงเนี้ย
ไหน
เออจุย
ใครมาปฏิ
เออ เหมือนรถตำรวจเลยอ่ะ ใช่ไหมลองดูดิ เอาลองดูดิโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเอาเลยเว้ย เอ้ย
ระวังรถกระบะด้วยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาดิฟเอาดิฟดูดิ เออมีมองท่อด้วย เออ
ไอ้วัยรุ่นทำอะไรวะ
เอาแบบรถวิบากที่ช่างเหี่ยวเคยขับเด้
มีบากเสียมีมา
เออ
โอเค
เออเอาออกตัวครับ
โอเค มองเธอมือได้คันนี้
เฮ้ยรถเป็นแรงแค่นี้บ่
ฮะ
รถเป็นแรงแค่นี้บ่
แรงแค่นี้แหละ
ลองได้ไหม
นักล่าไง
ลองขับได้ไหม
ฮะ
ลองขับได้ไหม
ไม่ได้หรอกน้ำมันมีหมดแล้ว
เอา
ไอ้วัยรุ่น
ให้ตังค์100ไปเติมน้ำมันเอา
ฮะเอาไหม
ขอขับได้ไหม
ได้ ได้
เออ เอาจริงบ่
โชว์หน่อย
ใช่พี่ขับบ่ เองลองขับก่อนเอาเองลองขับก่อน
ไม่พี่ก่อนนี่
เองนะขับก่อนอ่ะเรา
ไม่ พี่ลอง
เออเดี๋ยวเขามาม่าพี่อีกเองลองขับดูก่อนเดี๋ยวพี่จะขับตาม
ไม่ใช่
ไม่เองเอาเองเคยขับมอเตอร์ไซค์ไหมเอาเคยขับมอเตอร์ไซค์
ฮะ ผมขับไม่ได้ผมขับแต่สองล้อ
โอ้ คุยติด โอ้ระบาเลยคุยติด ขับไม่ได้ขับแต่12 โลกีตา2 ล้อขับไม่เป็นบ่
สองล้อขับไม่เป็นล้อมันน้อย
เอามือรถแข่งอ่ะเขาทำยังไงอ่ะ
เอาพี่เอียวลองเลย
พี่ขับไม่เป็น
ไหนลองดูเลย
ไอ้ลองซูมซูมดูดิได้ไหมซูมได้ไหมไอ้เราไปเกาะดูดิ
ฮะ
ไปซ้อนมันดูดิ
ตบเลย ไม่เดี๋ยวผมตก
ไม่ตกหรอกเองก็กอดมันวะ
ตกมันเจ็บ
เออก็ตกก็เจ็บแหละเดี๋ยวก็แตกอีกข้างหนึ่ง
ไปเลย อุ้ยพี่เอียว โชว์หน่อย นะพี่นะ โชว์หน่อย
โอ้จานเราให้โชว์ไหม ไหนลองขี่รอบหนึ่งได้ไหม
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมถ้าไม่ได้ก็จะไม่ขี่ต้องขออนุญาตก่อน
ได้ครับ
แต้มถือลองดูดิ ไม่ได้มากดตบเลย
ได้ โดนแล้วแค่
ได้ครับช่างเยอะ เดี๋ยวมาบอกเกียร์ก่อนเกียร์ใส่เฮ้ย
ยังไม่แล้วตา
มึงมาจับมือกูทำไม
โอ้เสียงหัวเราะไหม
เหยียบลงเหยียบสองงัดขึ้นงัดขึ้นเลย
อ๋อเกียร์หนึ่งเหยียบลง เกียร์สองงัดขึ้นงัดขึ้น
เดี๋ยวก็ดราม่าอีกนะคะ
อันนี้ก็วัยรุ่นก็อนุญาตแล้วครับ
มันดำ
น่าสนุกสนานครับไม่ต้องมา มาเต้น
มาแล้ว
เราเลี้ย
โอ้ ด้วยเราลงอีกแล้วแม่ แต่นี่จับมือก่อนดิ
ฮะ
จับมือก่อน
ผมไม่ไหวหรอกพี่
พี่เห็นสภาพตอนนี้ใช่ไหมแล้วพี่ลองมาดูตอนเช้าดิ
ทำไม
เงียบกริบ ไม่พูดไม่จาเลยพี่
ไหนลองขี่ดูดิ
ตอนยังไม่เมา
ลองขี่ดู
ตอนยังไม่ดื่ม
พี่เอ้ยผมทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่ก็เคยเจอตอนแต่ตอนยังไม่กินน้ำแหละ อันนี้เจอ
เมื่อเช้า เมื่อเช้านี้ยังดีๆอยู่นะ
ยังดี
เมาแล้วขอรับ
เดี๋ยวแป๊บเดียวเลยรู้เรื่อง
เมายังเนี่ย
ครับ
เอาไปเกาะกับวัยรุ่นเลยเกาะ
ไม่พี่เดี๋ยวผมตกหาย
เออไม่หายดอกอยู่ในนี้แหละเดี๋ยวเก็บให้
มันเจ็บอยู่
หมุนได้ไหม หมุนดิฟอ่ะ เออ ลองดู
เฮ้ย วัยรุ่น เฮ้ย ไปรุ่น เดี๋ยวก่อน ลองเหาะข้ามคันนี้ก่อน
เออ
รถแรงเนาะ รถแรงเนาะ
รถตำรวจใช่ไหม เองไปยืมรถตำรวจมาขี่บ่
โอ้ พี่เอาลากรถเทรลเลอร์ได้
อันนี้ไม่เป็น อันนี้ไม่เป็น
เออ นี่ไม่ได้ คนไม่เคยเป็นก็ยากหน่อยนะ
อ๋อ ตัวอะไรเนี่ย
เครื่องมันหนัก มันซูมไม่ขึ้น เครื่องมันหนัก หนัก เครื่องใหญ่จริง ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
รถ
ฮะ
รถประมูล ได้เลย
อันนั้นอะไร อ๋อ กุญแจ
รถคันนี้กี่สูบ
รถคันนี้สี่สูบ
สี่สูบ
ไม่ มันมีสูบเดียวแหละ แต่ไอ้สามสูบ
พี่ยังงงใช่ไหม
อัดเต็ม แล้วอีกสามสูบหาอยู่ไหน
ฮะ
สามสูบอยู่ไหน
<laughs> มันอยู่ข้างในนี่แหละ
อ๋อ อยู่ข้างในนี้
ครับ นี่ อันนี้ผมจะบอก
เนี่ย สูบนี่
อันนี้มันเป็น
สูบนี่
เทอร์โบไง
ตรงนี้
เคยใส่เทอร์โบไงเมื่อก่อนน่ะ
อ๋อ
สามสูบเลย
ใส่เทอร์โบ
ครับ แล้วก็นี่
โอ้ย
พี่เอา นี่ไงสามสูบ มันอยู่ตรงนี้ พี่เห็นไหม
6,500 ครับ รถประมูล ซื้อมาปุ๊บขี่ได้เลย
อ๋อ ขี่ได้เลย
ครับ
เอง ทำไมเองชอบจอยอล่ะ
ฮะ จักรยานยนต์ไง
เองจอยอสาวแคทได้ไงเนี่ย
จอเยอะ
เย้ เจ๊แคทจ้ะ
เออ ก็เจ๊แคทไง อ๋อ นี่นึกว่าแต่สาวแคท
เต้
โอ้ อันนี้อะไรนี่
ไทบ้านสายยก
อ๋อ สายยก
เพื่อน
อ๋อ อันนี้อะไรนี่ ของใคร
งานรถดำซิ่ง
ของใคร
ไม่รู้ครับ
เนาะ
เอามาจากเถ้าแก่ครับ
เถ้าแก่ไหน
เถ้าแก่ติน
อ๋อ อันนี้ทีมงานรถยก แล้วอะไรอีก อันนี้อะไรนี่ อ๋อ นี่พีเอ็ม
ครับ
อันนี้อะไรนี่
ไทเกอร์ 150
อันนี้ไทเกอร์บ่
ครับ
ไม่เอาD4D อ่ะ
เออ แต่ละงงแล้ว
ไป
ฮะ
นั่นไง
เอาจ๋าโทรมาทำไมอ่ะ โอ้
บอกแค่เครื่องสี่
อันนี้ซื้อมากี่บาทเนี่ย
6,500 เป็นรถประมูลครับ
อ๋อ 6,500
พอถ้าเราได้ไปวิ่งเอา
ประมูล
โคกสะอาดครับ
อ๋อ โคกสะอาด
ได้ปีกว่าแล้ว
ให้เหลาขี่ไม่ยอมขี่อะ
พี่เอ้ย ขาผมมันสั้น มันไม่ถึง
เออ เดี๋ยวจับให้ เอาเร็ว
ขนาดผมขับรถไถผมยังเหยียบเบรกไม่ถึงจนต้องไล่ชน
เฮ้ย นี่มัน เอาตัวเท่ากันเดี๋ยวเอา เอ็งเห็นไหม ตัวเท่ากันนี่
ตัวเล็กกว่าอีก
เอ็ง เขาตัวเล็กกว่าเอ็งอีก
ก็ผมไม่ขี่ไง
จบไหมล่ะ
เออ โอเค ไม่เอาแล้ว เอา งั้นเอ็งไม่ขี่ก็ไม่ขี่
ไปไม่เป็นเลย
โอ้
ขี่ไม่ได้นะ
มันขี่ไม่ได้ ครับ เอ็งต้องพูดดีๆ นะ เอ็งอย่างนี้ว่ะ
ผมขับได้แต่รถไถ
โอ้
สี่ล้อไง มันล้มยาก
ไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ